บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับ รอ กุณะกุได หรือว่าสบายดีทุกทุกท่านนะครับ FC นะ ข้าวออกรวงแล้วนะ FC เริ่มออกรวงแล้วนะครับผม FC หลังจากที่หว่านไป 3 เดือนกว่านะครับผม หว่านวันที่ 1 ธันวา ปีก่อนนะครับผม FC ตอนนี้โอ้ย ออกรวงแล้วนะครับ ปัญหาต่อไปก็คือนกนะ FC ไล่นกนะครับ เพราะนก เพราะนกนะ FC นะ เอ้ย ข้าวเป็นแน่น แน่นจึ้งนะครับผม ออกบ่ค่อยเสมอกันปานใดนะครับ แต่ก็โอเคนะครับผม เดี๋ยวก็ออกตามกันไป ข้าวเหนียวครับ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว ข้าวนาปรัง นกก็หลายๆ ไอ้ มื้อนี้แดดบ่ค่อยแฮงปานใดนะครับผม แดดบ่แฮง นกก็เลยมามืดๆ มื้อนี้นะครับผม เอา ถ้าบ่ไล่นกคือจบนะครับ เริ่มออกรวง เกือบเต็มพื้นที่แล้ว นะครับผม ใส่กระป๋องนำ ดางนำ ข่ายตะข่ายนำนะครับผม ให้นกมันตกใจ 3 เดือนกว่านะครับผม ไปเบิ่งไกลๆ ก่อน ว่ารวงเป็นอย่างนี้ หุ่นไล่กา หุ่นไล่กา เบิ่งนาพี่บ่าวนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ไฮ่นี่บ่ได้เฮ็ดนาปรังนะครับผม ให้เฮ็ดนาปีอย่างเดียว นั่นก็ควาย บรรยากาศ บรรยากาศไล่นก <laughs> นี่แผงโซลาร์เซลล์ มื้อนี้บ่มีแดด น้ำก็เลยบ่ไหล น้ำเหลือเฟือนะ ที่น้ำในห้วยก็ยังหลายอยู่นะครับผม เออ ข้าวพี่บ่าวแน่นครับ แน่นนะครับ แน่นติ๊ก แน่นติ๊กนะวะ แซ่ แซ่ ไล่นกไปนำ คุยไปนำ ส่วนนี้ยังบ่ทันออกรวงนะครับผม กำลังตั้งท้องอยู่เบิ่งทรง ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวนะครับ เบิ่ง พื้นที่มันก็ประมาณเฮ็ด 12 ไร่ ประมาณ 12 ไร่ 13 ไร่นะครับผม FC นะ 12 13 ไร่นะครับ แซ่ ต่างคนต่างก็ไล่นกกันนะครับผม บ่ซั้นหมดอีหลีนะครับ FC นกมันบ่ได้กินนะ มันไปบีบ บีบ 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 แล้วก็ข้าวเสียหายนะครับ ช่วงข้าวที่เป็นน้ำนมนะครับผม FC อ่ะ ไปเบิ่ง ข้าวออกรวงแล้ว บรรยากาศดีๆ นะครับผม FC เนาะ นี่ นกจักตื่นบ่ตื่นแหละนะครับผม บ่ตื่นก็เฮาก็เขย่าซอยไปเบิ่งจุดบัญชาการนะครับผม บัญชาการไล่นก นี่ก็แม่น นี่มันขาวๆ แม่นนกจิกกินครับนี่ มองเม็ดข้าวขาวๆ นี่ น้ำเต็มนะครับ นี่จุดบัญชาการไล่นก โอ้ย ไปแล้วบุญ ประมาณ 10 กว่าโต แอะ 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 ฝั่งนี้ก็ต่างหาก ถ้าบ่ใส่เป็นบ่ได้นะครับผม นกมันสิบ่ย้าน ต้องให้มันนกสิตกใจนะครับ ฮ้องโอ๊กโอ๊กโอ๊กนี่บ่ได้นะครับ บินนี่ลงพุ้น บินพุ้น ลงพุ้นนะครับผม แบบนี้ก็ซอยได้หลายนะครับผม FC นะ อ่ะ ก็มาอัปเดตข้าวนาปรังนะครับผม อีกประมาณสักไปปลายเดือนน่าจะได้เกี่ยวแล้วนะครับ ว่าต้น ประมาณต้นเดือนหน้านะครับ ต้นเดือนหน้าน่าจะได้เกี่ยวนะครับผม FC ข้าวปีนี้ถือว่าแจ๋วนะครับผม FC นะ นี่ มีเกสรสีขาวมาแล้วนะครับ ขาวออกดอกแล้ว นี่ นับไปอีก 30 วันเกี่ยวนะครับ แจ๋วนะครับ FC ขอบคุณการรับชมนะครับ สวัสดีครับ